ดวงชะตาชาวปีระกา ประจำเดือนนี้ เมื่อการเวลาก้าวเข้าสู่เดือนนี้ ชาวปีระกาจะพบว่า ชีวิตของพวกเขากำลังเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านที่น่าตื่นเต้น ดุจเสมือนกับการที่ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี เตรียมพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง ดวงดาวได้เรียงตัวในลักษณะที่จะนำพาทั้งโอกาส และความท้าทายมาสู่ผู้ที่เกิดในปีนี้ ด้านการงานและอาชีพ ในเดือนนี้ชาวปีรากาจะเหมือนกับนักสำรวจ ที่กำลังค้นพบดินแดนใหม่ พลังงานแห่งความคิดสร้างสรรค์จะไหลเวียนอย่างไม่หยุดหย่อนทำให้พวกเขามองเห็นโอกาสใหม่ๆ ที่ซ่อนอยู่ในงานประจำวัน หากคุณเป็นพนักงานออฟฟิศอย่าแปลกใจหากมีโปรเจกต์พิเศษ หรืองานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์มาถึงมือคุณ นี่คือช่วงเวลาที่ดาวเคราะห์กำลังส่งสัญญาณ ให้คุณแสดงศักยภาพที่แท้จริงสำหรับผู้ที่ทำงานในสายงานขาย การตลาดหรืองานที่ต้องติดต่อกับลูกค้า จะพบว่าความสามารถในการสื่อสารของตนเอง ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เหมือนกับที่มีเสน่ห์พิเศษ ที่ทำให้คำพูดของคุณ มีพลังในการโน้มน้าวใจคนอื่น ยอดขายหรือผลงานอาจจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด อย่างไรก็ตามท่ามกลางโอกาสดีๆ เหล่านี้ ก็มีความท้าทายแฝงอยู่เช่นกัน ช่วงกลางเดือน อาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจด่วน เหมือนกับนักแก้ปัญหาที่ต้องหาทางออกภายในเวลาจำกัด อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงนโยบายในบริษัท หรือการปรับโครงสร้างงานที่ทำให้คุณต้องปรับตัวสำหรับผู้ประกอบการหรือคนที่คิดจะเริ่มธุรกิจใหม่ นี่คือช่วงเวลาทอง แต่ต้องระวังเรื่องการลงทุนที่เกินตัว ดาวเคราะห์แนะนำให้ทำการวิจัยตลาดอย่างละเอียด ก่อนตัดสินใจ เหมือนกับนักล่าสมบัติที่ต้องศึกษาแผนที่ให้ดีก่อนออกเดินทาง ด้านการเงินและการลงทุน เรื่องการเงินของชาวปีระกาในเดือนนี้ เปรียบเสมือนกับการเล่นเกมปริศนา ที่มีทั้งความสนุกและความท้าทาย รายได้หลักจะมีเสถียรภาพดี แต่จะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามาแทรกแซง อาจจะเป็นการซ่อมแซมบ้าน การดูแลสุขภาพ หรือค่าใช้จ่ายในการศึกษาเพิ่มเติม ในช่วงต้นเดือน อาจจะมีเงินก้อนเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นโบนัส การขายของที่ไม่ใช้แล้ว หรือเงินที่คนติดหนี้มาคืน เหมือนกับที่ฝนตกหลังแล้งทำให้สภาพคล่องดีขึ้นอย่างชัดเจนสำหรับการลงทุน ดาวเคราะห์แนะนำให้ระมัดระวังในช่วงปลายเดือน อย่าหลงเชื่อข้อมูลลงทุนที่ดูดีเกินจริง หรือโอกาสที่ให้ผลตอบแทนสูงผิดปกติ แทนที่จะเป็นนักเสี่ยงโชค ให้เป็นนักลงทุนที่รอบคอบ ศึกษาข้อมูลให้ถี่ถ้วนก่อนตัดสินใจทุกครั้ง การออมเงินในเดือนนี้ จะประสบความสำเร็จได้ดีหากตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน เหมือนกับการวางแผนการเดินทางไกล ที่ต้องรู้จุดหมายปลายทางให้ชัดเจน แนะนำให้เริ่มต้นด้วยการออมเล็กๆ น้อยๆ แต่สม่ำเสมอ เรื่องความรักสำหรับคนโสดสำหรับชาวปีระกาที่ยังโสด เดือนนี้เปรียบเสมือนกับการเปิดหนังสือเล่มใหม่ ที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ พลังงานแห่งความรักจะไหลเวียนรอบตัวคุณ อย่างเข้มข้นทำให้เสน่ห์ของคุณเปล่งออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ ในช่วงแรกของเดือน จะเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสพบเจอคนใหม่ ๆ มากมาย อาจจะผ่านการทำงาน กิจกรรมสังคม หรือแม้แต่กระทั่งผ่านโลกออนไลน์ หากคุณเปิดใจรับคนใหม่ อย่าแปลกใจหากมีคนที่น่าสนใจเข้ามาในชีวิต เหมือนกับผีเสื้อที่บินมาหยุดที่ดอกไม้ที่กำลังบาน อย่างไรก็ตามดาวเคราะห์เตือนว่า อย่าเร่งรีบตัดสินใจเรื่องความรักเกินไป ให้เวลากับการทำความรู้จักกัน เหมือนกับการดูแลต้นไม้ที่ต้องใช้เวลาในการเติบโต ความรักที่แท้จริงต้องการพื้นฐานที่แข็งแรงสำหรับคนโสดที่มีคนที่ใส่ใจอยู่แล้ว นี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการแสดงความรู้สึก แต่ต้องเลือกจังหวะให้ดี อย่าทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกกดดัน ให้เป็นการแสดงออกที่นุ่มนวลและจริงใจ เรื่องความรักสำหรับคนมีคู่ครองสำหรับชาวปีระกาที่มีคู่ครองแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการทดสอบ และการเติบโตของความสัมพันธ์ เหมือนกับที่ต้นไม้ต้องผ่านพายุ เพื่อที่จะมีรากที่แข็งแรงยิ่งขึ้น ในช่วงต้นเดือน ความสัมพันธ์จะอบอุ่นและหวานชื่น คุณกับคู่ครองจะมีเวลาให้กันมากขึ้น อาจจะวางแผนเที่ยวด้วยกัน หรือทำกิจกรรมร่วมกัน ที่สร้างความผูกพัน แต่ระวังเรื่องความเข้าใจผิดเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นจากการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน ช่วงกลางเดือน อาจจะมีปัญหาเล็กๆ เข้ามาทดสอบ อาจจะเป็นเรื่องการเงิน ครอบครัวหรือแผนการในอนาคต สิ่งสำคัญคือการนั่งคุยกันอย่างเปิดใจ อย่าปล่อยให้ปัญหาเล็กมากลายเป็นเรื่องใหญ่ เหมือนกับการดับไฟตั้งแต่ยังเป็นประกายเล็กๆสำหรับคู่รักที่กำลังคิดจะแต่งงาน หรือย้ายเข้าอยู่ด้วยกัน นี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการคุยกันเรื่องอนาคต แต่อย่าเร่งรีบตัดสินใจ ให้เวลาในการวางแผนและเตรียมตัวอย่างรอบคอบคำแนะนำเสริม ตลอดเดือนนี้ ชาวตีรากา ควรให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะเรื่องการพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะจะมีกิจกรรมและความรับผิดชอบมากมายที่รอคอย การออกกำลังกายเบาๆ เช่น เดิน วิ่งเหยาะๆ หรือโยคะ จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจแข็งแรง การใช้สีฟ้าหรือสีเขียวในชีวิตประจำวัน จะช่วยเพิ่มพลังงานบวก อาจจะเป็นการแต่งกายหรือการตัดกิ่งไม้สีนี้มาไว้ในบ้าน นอกจากนี้ การใช้เวลาอยู่ใกล้ธรรมชาติ เช่น การเดินในสวนสาธารณะ หรือนั่งริมทะเลสาบ จะช่วยให้ใจสงบและได้แรงบันดาลใจใหม่ๆ โดยสรุปแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้สำหรับชาวปีระกา แม้จะมีความท้าทายบ้าง แต่หากรู้จักใช้ปัญญาและความอดทนในการรับมือ จะสามารถเปลี่ยนทุกอุปสรรคให้เป็นโอกาสในการเติบโตได้ เหมือนกับที่เมล็ดพันธุ์ต้องผ่านความมืดใต้ดิน เพื่อที่จะแตกเป็นต้นอ่อนที่สวยงาม
ดวงชะตาชาวปีระกาประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวปีระกา ถือเป็นช่วงเวลาที่เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง และโอกาสใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต ดวงดาวส่องแสงอันแสนอบอุ่นมาสู่คุณ พร้อมนำพาสิ่งดีๆ มาให้ในหลายๆ ด้าน แต่ก็ยังมีบางเรื่องที่ต้องใช้ความระมัดระวังและการวางแผนอย่างรอบคอบ ด้านการงานและอาชีพ การงานในเดือนนี้ของชาวปีระกาสามารถเปรียบเทียบได้กับลิง ที่กำลังปีนต้นไผ่สูงใหญ่ ต้องใช้ทั้งความแกร่งไกวและความอดทน ช่วงแรกของเดือนอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณกำลังเผชิญกับงานที่ท้าทายมากกว่าปกติ อาจเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายมา หรือการปรับเปลี่ยนระบบงานใหม่ที่ทำให้คุณต้องปรับตัว ตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นพนักงานบัญชี คุณอาจได้รับมอบหมายให้ดูแลระบบบัญชีใหม่ ที่บริษัทเพิ่งจะเปลี่ยนมาใช้ ตอนแรกอาจรู้สึกงงงวยและกดดัน แต่ด้วยความชาญฉลาดและความขยันหมั่นเพียรของชาวปีระกา คุณจะค่อยๆ เข้าใจและเรียนรู้จนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในระบบใหม่นี้ได้ ในช่วงกลางเดือน โชคลาภด้านการงานจะเริ่มหันมาเอื้อประโยชน์ให้มากขึ้น คุณอาจได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานในสิ่งที่คุณทำ การแสดงความคิดเห็นหรือเสนอไอเดียใหม่ๆในเดือนนี้จะได้รับการตอบสนองที่ดี อย่าลืมใช้ความสามารถในการสื่อสารที่เป็นจุดแข็งของคนปีระกาให้เกิดประโยชน์สูงสุด สำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการหรือทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงที่ควรขยายเครือข่ายทั้งธุรกิจ การเจรจาต่อรองหรือหาลูกค้าใหม่จะมีโอกาสสำเร็จได้ดี แต่ควรระวังเรื่องการลงทุนใหญ่ๆใน 2 สัปดาห์แรกของเดือน เพราะอาจมีปัจจัยที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้น ปลายเดือนจะเป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลงาน คุณอาจได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ได้รับโบนัสพิเศษ หรือมีโอกาสในการเปลี่ยนงานใหม่ที่ดีกว่าเดิม หากมีใครเสนองานใหม่ให้ในช่วงนี้ ให้พิจารณาอย่างรอบคอบ แต่อย่าปล่อยโอกาสดีๆ หลุดมือไป ด้านการเงินและทรัพย์สิน การเงินของชาวปีระกาในเดือนนี้ เปรียบเสมือนกับลำธารเซาะซึมที่ค่อยๆ ไหลเวียนเข้ามา ไม่ใช่น้ำท่วมทันที แต่เป็นการสะสมที่มั่นคงและยั่งยืน รายได้หลักจากการทำงานจะคงที่และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังของเดือน หากคุณเคยลงทุนในหุ้น กองทุน หรือการออมรูปแบบต่างๆ ไว้ เดือนนี้อาจได้เห็นผลตอบแทนที่น่าพอใจ แต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะทำให้รวยทันที เป็นเหมือนการปลูกต้นไผ่ที่คุณดูแลมานาน ในที่สุดก็เริ่มแตกไสและเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ตัวอย่างเช่น หากคุณได้ซื้อหุ้นของบริษัทเทคโนโลยีไว้เมื่อ 6 เดือนที่แล้ว ในเดือนนี้อาจเห็นราคาหุ้นปรับตัวขึ้นอย่างน่าพอใจ หรือหากคุณมีการออมเงินในรูปแบบ RMF หรือ SSF อาจได้รับผลตอบแทนที่ดีจากการลงทุนในช่วงนี้ แต่อย่างไรก็ตาม ชาวปีระกาควรระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในเดือนนี้ ด้วยความที่ดวงการเงินดีอาจทำให้รู้สึกมั่นใจ และอย่าซื้อของที่ไม่จำเป็น โดยเฉพาะของใช้เทคโนโลยีหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ราคาแพง ควรคิดให้ดีก่อนตัดสินใจซื้อ สำหรับผู้ที่กำลังมองหาโอกาสในการลงทุนเพิ่มเติม ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่เหมาะสม การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือทองคำอาจให้ผลตอบแทนในระยะยาวได้ดี แต่ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อน การให้เงินยืมหรือการค้ำประกันให้ผู้อื่นในเดือนนี้ ควรระมัดระวังเป็นพิเศษ แม้จะเป็นเพื่อนสนิทหรือคนในครอบครัว ก็ควรมีหลักประกันที่ชัดเจนเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ด้านความรักและชีวิตคู่สำหรับคนโสด ความรักของชาวปีระกาที่ยังโสดในเดือนนี้เปรียบเสมือนดอกไม้ที่กำลังจะบานสะพรั่ง ความรักใหม่อาจจะเข้ามาในชีวิตอย่างไม่คาดคิด ผ่านทางการทำงาน การเดินทางหรือกิจกรรมทางสังคมที่คุณเข้าร่วม ช่วงต้นเดือนอาจจะมีคนที่น่าสนใจเข้ามาทำความรู้จัก อาจเป็นเพื่อนร่วมงานคนใหม่ที่เพิ่งจะย้ายมาทำงานในแผนกเดียวกัน หรือเป็นคนที่คุณพบในงานสังสรรค์ของเพื่อน ในตอนแรกอาจเป็นเพียงการสนทนาธรรมดา แต่ค่อยๆ พัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากขึ้น ตัวอย่างเช่น คุณอาจได้เจอคนพิเศษในงานเลี้ยงวันเกิดเพื่อน ตอนแรกคุณอาจไม่ได้ใส่ใจมาก แต่หลังจากได้คุยกันและพบว่ามีความคิดที่ตรงกัน มีรสนิยมที่คล้ายคลึงกันทำให้รู้สึกสนใจมากขึ้น การสื่อสารผ่านข้อความหรือโซเชียลมีเดียจะเพิ่มมากขึ้น และในที่สุดก็พัฒนาไปสู่การออกเดทครั้งแรก ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์เริ่มชัดเจนมากขึ้น หากคุณกำลังจีบใครอยู่โอกาสสำเร็จจะสูงมาก การแสดงความรู้สึกที่จริงใจและการใช้ความอารมณ์ขันที่เป็นเสน่ห์ของชาวปีระกา จะทำให้อีกฝ่ายประทับใจสำหรับคนที่เพิ่งเลิกกับแฟนเก่าไปไม่นาน เดือนนี้อาจมีโอกาสได้พบคนใหม่ที่ทำให้ลืมความเศร้าโศกในอดีต แต่ควรให้เวลากับตัวเองในการปรับอารมณ์ให้พร้อมก่อนจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ ปลายเดือนจะเป็นช่วงที่ต้องตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์ หากรู้สึกว่าคนที่กำลังคบหาอยู่เป็นคนที่ใช่ ก็ควรเริ่มคิดถึงอนาคตร่วมกันอย่างจริงจัง แต่หากยังรู้สึกไม่แน่ใจ ก็ไม่ควรรีบร้อนเพราะอาจทำให้เกิดปัญหาในภายหลังสำหรับคนมีคู่ ชีวิตคู่ของชาวปีระกาในเดือนนี้ เปรียบเสมือนการปีนเขาคู่กัน บางช่วงอาจเหนื่อยและท้าทาย แต่เมื่อถึงจุดหมาย ความสุขและความภาคภูมิใจที่ได้ร่วมฟันฝ่านมาด้วยกัน จะทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากขึ้น ช่วงต้นเดือนอาจมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เกิดความขัดแย้งกับคู่ครอง อาจเป็นเรื่องการใช้เงิน การวางแผนอนาคต หรือเรื่องครอบครัว ด้วยนิสัยของชาวปีระกาที่ชอบความเป็นอิสระ อาจรู้สึกอึดอัดเมื่อคู่ครองมีข้อกำหนดหรือข้อจำกัดมากเกินไป ตัวอย่างเช่น คู่ครองอาจต้องการให้คุณลดเวลาการออกไปเที่ยวกับเพื่อนมาใช้เวลาร่วมกันในครอบครัวมากขึ้น หรือต้องการให้คุณมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเรื่องสำคัญต่างๆ มากขึ้น ในตอนแรกคุณอาจรู้สึกว่าเสรีภาพของคุณถูกจำกัด แต่หากได้นั่งคุยกันอย่างใจเปิด จะพบว่าคู่ครองต้องการเพียงแค่ความรักและความเอาใจใส่จากคุณเท่านั้น ช่วงกลางเดือนความสัมพันธ์จะเริ่มดีขึ้น การสื่อสารจะเข้าใจกันมากขึ้น อาจมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยว หรือทำกิจกรรมใหม่ๆ ที่ช่วยเพิ่มความสนุกสนานให้กับชีวิตคู่ การแสดงความรักและความเอาใจใส่ด้วยการให้ของขวัญเซอร์ไพรส์หรือการจัดเดทสุดโรแมนติก จะทำให้คู่ครองมีความสุขมาก สำหรับคู่รักที่กำลังคิดจะแต่งงานหรือสร้างครอบครัว เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกัน การหารือเรื่องการเงินที่อยู่อาศัยและการมีลูกจะได้ข้อสรุปที่ดี ความเข้าใจซึ่งกันและกันจะทำให้ทั้งคู่มั่นใจมากขึ้นว่า พร้อมที่จะก้าวไปสู่ขั้นตอนต่อไป ปลายเดือนจะเป็นช่วงที่หวานชื่นและเต็มไปด้วยความรัก การแสดงออกทางอารมณ์จะเพิ่มมากขึ้น คู่ครองอาจมีเซอร์ไพรส์พิเศษ หรือมีข่าวดีที่จะทำให้ทั้งคู่มีความสุข อาจเป็นการได้เลื่อนตำแหน่ง การได้ลูก การซื้อบ้านหลังใหม่ หรือการได้รับการยอมรับจากครอบครัวฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่าย โดยรวมแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวปีระกาในทุกด้าน ทั้งการงาน การเงินและความรัก แต่ควรใช้ปัญญาและความระมัดระวังในการตัดสินใจสำคัญต่างๆ อย่าลืมใช้จุดแข็งของคุณคือความชาญฉลาด ความสามารถในการปรับตัว และเสน่ห์ในการสื่อสารให้เกิดประโยชน์สูงสุด ความสำเร็จและความสุขกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้า